สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แม่แตงโมซัดเดือดถึงบังแจ็คและเต้ แม่แตงโมซัดบังแจ็คประสาทเกิน เตือนสสเต้ หลังอ้างเจอผ้าขาวแตงโม ห้า เมษายน หกห้า เต้มงคลกิจพร้อมทนายกฤษณะไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงกรณีผ้าผูกเอวสีขาวที่หายไปของแตงโมว่าพบผ้าผูกเอวสีขาวที่ตามหาแล้ว มีพลเมืองดีส่งมาให้ แต่จะใช่ผืนที่แตงโมใส่ในวันเกิดเหตุหรือไม่นั้น ไม่สามารถตอบได้ จนกว่าจะนำผ้ามาตรวจสอบวัตถุพยานทางนิติวิทยาศาสตร์เพื่อความปลอดภัย ตอนนี้นำไปฝากไว้ที่บังแจ็ค อยู่ที่สหรัฐอเมริกาเป็นผู้เก็บรักษาไว้ พร้อมโพสต์ข้อความว่าจะบินไปอเมริกาด้วยตัวเอง รวมถึงจะแวะดูดาวเทียมที่ SpaceX ด้วยล่าสุด หก เมษายน แม่แตงโมให้สัมภาษณ์กับรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ถึงประเด็นที่เต้มงคลกิจอ้างเจอผ้าผูกเอวสีขาวของแตงโม แต่ตอนนี้ให้บังแจ็คเก็บเอาไว้ บอกว่าบังแจ็คเนี่ยจะประสาทเกินแล้ว เคยโทรมาหาคุณแม่ โทรมาระรานคุณแม่ คืออะไร เขาคือใคร มายุ่งในคดีนี้ได้ยังไง ผ้าสีขาวของแตงโม บังแจ็คอ้างได้มา ได้มาได้อย่างไร คนหาแทบตายพลิกแผ่นดิน ไปอยู่กับเขาได้ยังไงที่อเมริกาหรือญี่ปุ่น ไปไกลขนาดนั้นได้ยังไง ต้องมีการวางแผนกันหรือยังไง ผ้าสีขาวแบบนี้ที่น้องโมผูกไว้ที่เอว และมีรอยเลือดมันใช่ของจริงหรือเปล่า ผ้าแบบนี้มีขายสำเร็จรูป รอยเปื้อน มันก็ทำกันได้ ไม่เข้าใจว่าต้องการอะไร ต้องพิสูจน์อะไรอีก เพราะเรื่องมันจะจบแล้ว คดีจะจบแล้ว จะได้ผลอะไร ในเมื่อตำรวจสืบสวนสอบสวนจะจบ กระติกก็สารภาพแล้ว คุณจะทำเพื่ออะไร จะสร้างน้องโมขึ้นมาอีกคนเหรอ ก่อนจะทำอะไรคิดให้เยอะ คุณแม่ไม่อยากใช้คำไม่สุภาพ ให้ไปคิดกันเอง ถ้าสสเต้จะเชื่อบังแจ็คก็แล้วแต่ท่าน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ